ครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งบูธ partition นะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือเริ่มต้นจากการนำเสาแปดเหลี่ยมนะครับ2ต้นมาวางซ้ายขวา แล้วก็ นำคาน1 เมตร มาใส่เข้า ช่องมันแล้วก็ทำการล็อกให้แน่น อย่างนี้ครับ ล็อกทั้งสองฝั่ง ครับแล้วจากนั้นเราก็เอาแผ่น partition ที่เราเตรียมไว้มาใส่ เข้าตามร่องของมัน ดันแผ่น partition ให้เข้ากับคาน1 เมตรด้านล่างให้มันเข้าล็อกของมัน จากนั้นเราก็เอาคาน1 เมตรอีก1ท่อนไปใส่ตรงด้านหัว ครับอันนี้ก็คือเสร็จ1แผ่น เราก็ดูแบบตามแบบว่าบูธ partition ที่จะประกอบเป็นแบบยังไงเราสามารถขึ้นที3แผ่น4แผ่น5แผ่นได้ตามที่เราต้องการ
Đâu.